สวัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำตะโก้ข้าวโพดค่ะ นะคะ ตะโก้ข้าวโพดนั้นเราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ในตัวตะโก้จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวโพด 50 กรัม น้ำ 600 มิลลิลิตร ข้าวโพด 1 ฝัก น้ำตาล 150 กรัม อันนี้ตัวนะคะสำหรับหน้าตะโก้นะคะ เราใช้กะทิกล่อง 2 กล่อง 500 มิลลิลิตรนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ เกลือนะคะ 1 ช้อนชา และน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ที่เราจะทำนะคะ ในส่วนของตัวก่อนค่ะนะคะ ในส่วนของตัวตะโก้นั้นนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ 50 กรัม น้ำตาลทรายเพื่อนเราใช้ 150 กรัมค่ะ ผสมไปเลยนะคะ ผสมเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ในที่นี้เราใช้น้ำ1 ขวดเลยค่ะนะคะ พอเราทำได้แบบนี้แล้วเราก็คนให้ละลายก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปตั้งไฟนะคะ คนให้เข้ากันก่อน พอได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนข้าวโพดนะคะ เราใช้1ฝักค่ะนะคะ ใช้1ฝักนี้ก็ประมาณ1ขีดนะเพื่อนนะคะ เหลือแต่เนื้อข้าวโพดประมาณ1ขีดนะคะ หั่นบางๆ เราจะพักไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ให้เขาบูมก่อน เพื่อนคะ เราจะกวนตะโก้ของเราเนี่ยด้วยไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ แล้วเวลากวนเนี่ยนะคะ เพื่อนดูนะคะ ให้คนไปทางด้านเดียวนะคะ เพราะว่าขนมไทยเนี่ย ถ้าเรากวนย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะคืนตัว ฉะนั้นแล้วนะคะ วิธีการคือให้กวนไปด้านเดียวนะคะ ให้กวนแป้งเริ่มใสแล้วนะคะ แป้งเริ่มใสแล้ว แต่เราก็ต้องกวนต่อให้ใสจริงๆ ให้สุกจริงๆนะคะ ให้ต้องให้ใสๆนะเพื่อนนะ ถ้าไม่ใสเดี๋ยวแป้งยังดิบนะคะ แล้วเขาก็จะคืนตัวด้วยนะคะ วนไปทางด้านเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทั้งร้อนๆนี้เลยนะคะ ตักใส่กระทงค่ะนะคะ ส่วนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่แล้วค่ะ แบบนี้แล้วเราจะมาตักหยอดใส่กระทงเลยนะคะ ในกระทงที่เราเตรียมไว้ค่ะ นะคะ เราจะหยอดลงไปประมาณครึ่งกระทงนะเพื่อน นะคะ ครึ่งกระทง แล้วก็รีบหยอดด้วยค่ะ ในขณะที่ร้อนๆนะคะ เพื่อนคะพอเรากวน ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกวนหน้าทันทีเลยนะคะ หน้าของเขานะคะ เราใช้แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะนะคะ กะทิ500 ซีซี นะคะ กะทิ500 ซีซีค่ะ ใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แต่คนชอบเค็มก็เพิ่มได้นะคะ ใช้เกลือเท่านี้นะคะเพื่อน นะคะ คนให้ละลายแล้วก็ชิมก่อนนะคะ คนให้ละลายแล้วก็ชิมก่อนนะคะ คนให้เข้ากันนะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราไปคนตอนที่แป้งเขายังไม่ละลายเนี่ย มันจะเป็นก้อนนะคะ เพราะใช้เวลาไม่ถึง3นาทีนะคะ เขาสุก สำหรับหน้ากะทิเราจะใช้ น้ำตาลนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เพราะว่าตัวหวานแล้วหน้าไม่ต้องหวานนะคะ แต่ให้มีรสชาติ ตอนนี้เรามากวนหน้านะคะ กวนด้วยไฟกลาง นะคะ กวนไปทางเดียวกันนะเพื่อน ตอนนี้เริ่มข้นแล้วนะเพื่อน นะคะ ต้องข้นแล้วใสนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวเราไปใส่กระทงกันค่ะ เราจะต้องรีบใส่นะคะ ไม่งั้นหน้าเขาไม่เรียบนะคะ รีบใส่อย่างรวดเร็วค่ะ ตะโก้ข้าวโพดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถทำทานได้ ง่ายๆนะคะ แต่มีเทคนิคนิดนึงนะคะ ตรงกวนหน้าค่ะ นะคะ ในหน้าของเขาเนี่ยพอใช้ได้แล้วเพื่อนต้องรีบเอามาใส่นะคะ อย่าให้เย็น นะคะถ้าเรามาใส่ร้อนๆเนี่ยหน้าของเขาจะเรียบสวยมากเลยนะคะ หน้าจะเรียบสวยมากเลย นะคะ แต่ถ้าเรามาช้านะคะ จะเป็นคลื่นแบบนี้เลยเพื่อน นะคะอันนี้เป็นก้นหม้อนะคะเราใช้ช้อนตักใส่นะคะเป็นคลื่น นอกนั้นก็โอเคสวยใช้ได้นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ ขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ